ดาวแกะเป็นกลุ่มดาวหนึ่งในจักรราศี คือลัคนาราศีเมษสำหรับผู้ที่เกิด 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ในภาษาลาติน aries หมายถึงแกะตัวผู้ ราศีเมษคือกลุ่มดาวแกะวิเศษ ในสมัยโบราณ ผู้คนบนโลกต่างให้ความสำคัญกับท้องฟ้าเป็นอย่างมาก พวกเขาสังเกตเห็นกลุ่มดาวต่างๆ บนท้องฟ้าและตั้งชื่อให้ตามสิ่งที่พวกเขาเห็น กลุ่มดาวแกะเป็นหนึ่งในกลุ่มดาวที่เก่าแก่ที่สุด และเป็นที่รู้จักกันดีทั่วโลก ตำนานการเกิดกลุ่มดาวแกะ จากเทพนิยายกรีกซึ่งเล่าว่า ครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีกษัตริย์ชื่อแอทามัส แห่งโบโอเทีย มีลูกสองคนชื่อฟริกซัสและเฮลี เนื่องจากกษัตริย์แอทามัสได้แต่งงานใหม่กับมเหสีชื่อไอโน วันหนึ่ง นางได้ยุยงกษัตริย์แอทามัสให้พาลูกทั้งสองไปบูชายัญเป็นเครื่องเซ่นไหว้เทพเจ้า เมื่อฟริกซัสกำลังถูกบูชายัญ เทพเจ้าเฮอร์มิสได้ส่งแกะวิเศษที่มีขนเป็นทองคำลงมาช่วยฟริกซัสและเฮลี่บินหนีไป แกะวิเศษได้บินพาฟริกซัสและเฮลี่ข้ามทะเลดำไปยังเมืองคอนคิส ฟริกซัสได้มอบขนแกะทองคำให้กับกษัตริย์เออีเทสแห่งเมืองคอนคิส กษัตริย์เออีเทสได้เก็บขนแกะทองคำไว้ในพุ่มไม้ที่ปกป้องโดยมังกรผู้ไม่เคยหลับ ต่อมาเจสันบุตรชายของกษัตริย์เอสันแห่งไอโอคูส ได้เดินทางเพื่อนำขนแกะทองคำกลับมา โดยได้รับความช่วยเหลือจากอาโกเนส เรือลำใหญ่ที่มีนักรบและนักผจญภัยมากมายร่วมเดินทางด้วย เจสันและอาโกเนสได้เดินทางไปยังคอนคิส และสามารถเอาชนะมังกรได้สำเร็จ พวกเขาจึงได้ขนแกะทองคำกลับมาเมืองไอโอคูส ตำนานการเกิดกลุ่มดาวแกะ สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของขนแกะสมัยโบราณ ขนแกะทองคำเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจความมั่งคั่ง และโชคลาภ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ